ฐานพราน12แล้วก็จะมีในส่วนของจุดที่2นะครับก่อนขึ้น เส้นทางขึ้นช่องตะกิ่วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ แยกจนถึงจุดตรวจของร้อยฐานพราน1201นะครับ ที่นี่ก็จะมีการอาจจะเตรียมเป็นจุดพักรถชั่วคราวนะครับ แล้วก็เส้นที่3จากจุดตรวจเรือวิถีนะครับ ไปตลาดตะจงนะครับ เส้นที่ 4 จากจุดตรวจ
มาไกลไหม
ห่างจากแยก
แยกประมาณ
ครับ
ได้ครับ เป็นจุดที่สทบนะครับให้ เป็นส่วนให้ ตั้งแต่วันที่2มาก็จะเป็นขาลงอย่างเดียว
จะลง ครับ
ตรงนี้อยากให้ฝากช่วงนี้มีฝากประชาสัมพันธ์นะก่อน แรงมือฝากทุกรอบครับ ขอบคุณมากครับ พอดีท่าน จิตอาสาด้วยแล้วก็ มอบ เครื่อง รถประจัดมาวันละกี่คน ทั้งวันเลยเหรอมาพอมา24 ชั่วโมงแล้วเหรอกลางวันมา
เปิดรถตู้ให้ด้วยค่ะ
พ่อมีของ